วันนี้นั้นวันนี้จากกรณีคือนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลคนนี้เป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช เป็นเลขากรรมการปปชเนี่ยเปิดเผยช่วงเช้าของวันนี้นะที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือไปถอนเรื่อง
ครับ
ไปถอนเรื่อง
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยยื่นเรื่องให้ปปชตรวจสอบเศรษฐานายกหลังจากไปยื่นตรวจสอบเมื่อวานนี้เรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมหนึ่งห้าเจ็ดคือสกัดกั้นคือบอกว่านายกเนี่ยสกัดกั้นไม่ให้เขาเป็นผบตรขัดต่อพรบตำรวจเพราะว่านายกเป็นประธานกตลโดยตำแหน่งแล้วปักปุบปับปุบปับก็เมื่อวานนี้คือปุบปับปุบปับก็ไปแจ้งไปแจ้งไปแจ้งเรื่องนายก
อืม อืม นะ
ปุบปับปุบปับก็ไปถอนเรื่องออก
เออ
ให้คนไปถอนเรื่องออกสาเหตุที่ขอถอนเรื่องตรวจสอบนายกนั้นบิ๊กโจ๊กให้เหตุผลว่าไม่ติดใจเอาความเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีแล้วปุบปับติดใจเอาความเอาผิดปุบปับอีกทีไม่ติดใจเอาความเอาผิดแล้วทำไมมันถึงได้เปลี่ยนใจเป็นรวดเร็วขนาดนี้ไม่กลัวเป็นโรคหัวใจหรืออย่างไรบิ๊กโจ๊ก ต่อมาต่อมานายเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสำนักข่าวเนชั่นทำไมไม่เคยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับแนวหน้าบ้างเลยจ๊ะ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสำนักข่าวเนชั่นทีวีสั้นๆถึงเรื่องการถอนเรื่องดังกล่าวจากปปช นายกเศรษฐาบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องว่ามีการถอนฟ้องจากการรายงานข่าวของสื่อมวลชนนักข่าวถามต่อว่าหลังจากเกิดกรณีนี้ได้คุยกับบิ๊กโจ๊กบ้างไหมเศรษฐานายกบอกว่าไม่เคยคุยถามอีกว่าหลังจากนี้จะดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรนายกเศรษฐาบอกยืนยันว่าไม่มีการกดดันไปยังฝ่ายใดปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายปุบปับก็ไปฟ้องปุบปับก็ไปถอนฟ้อง
อืม เออ น่าประหลาดใจนะว่ามีอะไรดลใจท่านเหรออ่าใช่ไหม
อืม มี มันต้องมีคนกดดันบิ๊กโจ๊กแหละโจ๊กมึงจะไปฟ้องเศรษฐาทำไม
อืม
เออไม่ถอนฟ้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมบุคคลสำคัญกว่าใช่ไหม
เอ อ คนสั่งบิ๊กโจ๊กได้มีกี่คน
ก็ เออครับนั่นสิ
นี่ก็เลยมีแต่ลุงป้อมนั่นแหละ
ครับ เออ
เออไม่มีใครสั่งบิ๊กโจ๊กได้หรอกอืม
อืม อืม